สวัสดีครับ MPPT ตัว หกสิบ แอมป์ ตัวนี้ที่อาการ หน้าจอไม่ติดเลยนะครับ ตอนนี้เราซ่อมแล้ว นะครับ วันนี้เราจะลอง test ดู นะครับ ก็เปิดไฟแบต เข้าตัว MPPT นะครับ อันนี้หน้าจอติดเรียบร้อย อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดไฟแผงโซล่า เข้า ครับ ตอนนี้ไฟแผงโซล่ามาแล้ว นะครับ รูป แบตเตอรี่ตรงกลางสีฟ้ามี การชาร์จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ ชาร์จใช้ได้ นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นมีต่อโหลดได้ด้วย แล้วก็ทดลองต่อกับหลอดไฟ นะครับ ก็เริ่มชาร์จ นะครับ แล้วก็ลองปิดเปิด โหลดดู นะครับ ก็ใช้ได้ครบ ทุกอย่าง อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอแสดง ค่า เป็นกราฟแสดงแล้วก็ผล แรงด้านแรงดัน แผงกระแสวัตต์ นะครับ เรื่องการชาร์จ ก็ซ่อมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเทสไปสักพักหนึ่งก่อน นะครับ จะได้ส่งคืนลูกค้าอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ลองดู ก็ใช้ได้ดีครับ ตัวนี้ รับแรงดันไฟได้ถึง สองร้อยหกสิบ โวลต์ ดี ซี